สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๊อบ กับ MG ห้า รุ่น X ตัวท็อปสุดสีเทาดำคันนี้นะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าราคา เจ็ดแสนเก้าพัน นะคะ เป็นรุ่นท็อปนะคะ มาพร้อมด้วยความสปอร์ตคูเป้นะคะ และจ๊อบจัดโปรโมชั่นนะคะ ดาวน์ต่ำนะคะ หรือดอกเบี้ยต่ำพร้อมชุดแต่งไรเดอร์นะคะ และคันนี้นะคะ พิเศษก็คือใส่ฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ลูกค้าด้วยอยู่ในชุดโปรโมชั่นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปราคา เจ็ดแสนเก้าพัน จ๊อบจะพามาชมในส่วนของด้านหน้านะคะ ชุดแต่งเอ่อไรเดอร์นะคะ วี ห้า คันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าความสูงความใหญ่ของชุดแต่งเนี่ยเขากำลังพอดีนะคะ และใช้ชิ้นงานที่เป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลย และมี nameplate โลโก้ของชุดแต่งไรเดอร์นะคะ ซึ่งชุดแต่งด้านหน้าเมื่อดีไซน์ออกมาแล้วเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถดูใหญ่มากยิ่งขึ้น ด้วยความที่ MG ห้า นะคะ เขามีรูปทรงที่สปอร์ตคูเป้อยู่แล้ว ก็เพิ่มความดุดันเท่เข้าไปอีกนะคะ รับกับกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ และตัวโลโก้ MG ขนาดใหญ่นะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีกล้องมองรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ ว่ามีกล้องมองรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา และพร้อมด้วย lane watch นะคะ ที่ความเร็วต่ำนะคะ ด้านข้างนะคะ เขาจัดสเปคมากับล้อลายใบพัดลมดำนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ มาให้จากโรงงานเลยนะคะ เรียกได้ว่ายางมีคุณภาพแล้วก็ขนาดล้อที่กำลังดีกับตัวรถมากๆเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ สเกิร์ตชิ้นงานด้านข้างของไรเดอร์เป็นสีเดียวกับตัวรถอย่างที่จ๊อบแจ้งนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ nameplate ที่เป็นไรเดอร์เป็นสติกเกอร์ตรงนี้ลูกค้าจะเลือกรับหรือไม่รับก็ได้นะคะ แต่คันนี้เราใส่มาให้เลยนะคะ ในส่วนของฟิล์มเซรามิกนะคะ เรามีให้เลือกระหว่าง วี คู และบาวฟุ้งนะคะ เป็นเซรามิกเกรดพรีเมียมนะคะ แต่คันนี้เราติดตั้งในเรื่องของฟิล์มเซรามิก วี คู รอบคัน หกสิบ บานหน้า หกสิบ และจัดในส่วนของโปรโมชั่นที่เป็นกันศาสตร์ของศูนย์ MG แท้มาให้ด้วยนะคะ อย่างที่จ๊อบบอกรุ่น X มีอะไรพิเศษราคา เจ็ดแสนเก้าพัน ถึงเป็นตัวท็อป มีกล้องมองรอบทิศทางกระจังหน้าฝากระโปรงท้ายและกระจกมองข้างทั้งสองฝั่ง มีเตือนจุดอับสายตาอยู่ที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งให้ด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะในเรื่องของการดีไซน์นะคะ ชิ้นงานด้านหลังสปอยเลอร์หลังต้องบอกก่อนนะคะ ว่าสปอยเลอร์หลังของรุ่น X นะคะ จะมีมาจากโรงงานแล้วนะคะ เป็นชิ้นงานที่เป็นของโรงงานนะคะ เป็นสีดำตัดกับตัวรถ รถสีอะไรสปอยเลอร์หลังที่เป็นในรุ่นท็อปคันนี้นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ในเรื่องของชิ้นงานสเกิร์ตด้านหลังสปอร์ตไรเดอร์นะคะ ตัวนี้เขาเป็น Sport Rider วี ห้า นะคะ ชื่อเรียกของเขานะคะ Defensor เป็นสีเดียวกับตัวรถ และมีโครเมียมตกแต่งซ้ายขวานะคะ คือดูดีมากๆเลย และมีเซ็นเซอร์ถอยหลังฝังมาที่กันชนท้ายมาจากโรงงานเป็นความปลอดภัยที่ทำงานร่วมกับตัวกล้องมองรอบทิศทางให้ด้วยนะคะ คันนี้อย่างที่จ๊อบบอกว่าติดตั้งฝาท้ายนะคะ ไฟไฟฟ้าพร้อม kick sensor นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะจ๊อบพามาชมรอบตัวรถแล้วก็ด้านหลังดีไซน์การออกแบบของเรื่องของชุดแต่ง Sport Rider ที่จัดในโปรโมชั่นให้แล้ว เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันนะคะ ว่าจะหรูหราและสปอร์ตขนาดไหนค่ะ เมื่อเข้ามาห้องโดยสารของ เอ็ม จี ห้า เอ็กซ์ คันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าดีไซน์เขาสปอร์ตคูเป้เหมือนรถยุโรปมากๆเลยนะคะ ตัวเบาะเขาดีไซน์ให้เป็นเบาะหนังนะคะ หัวหมอนนะคะ แล้วก็พนักงานแขนเป็นสีแดงค่ะพี่ๆสีแดงเบอร์กันดี และคอนโซลนะคะ ดีไซน์มาดูเท่มากๆ เข้ากับตัวเบาะหนังที่เป็นสีแดงนะคะ ในเรื่องของหัวหมอนนะคะ แล้วก็เบาะคนขับปรับไฟฟ้า คันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวท็อปมีสลูปมาให้นะคะ และมีระบบสั่งการด้วยเสียง iSmart มาให้แล้วนะคะ ในรุ่นท็อปนะคะ เท่านั้นยังไม่พอหน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มีกล้องมองรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา และมี Lane Watch มาให้ในขณะที่ทำความเร็วต่ำไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตรนะคะ ก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย แล้วก็มีในเรื่องของปุ่มควบคุมความเร็วมาให้ด้วย คันนี้ต้องบอกก่อนว่าพิเศษจริงๆ แล้วลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ คันนี้จะไม่ได้มีมากับรถก็คือ Wireless Charger นะคะ คือเอ่อที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนะคะ และที่สำคัญเป็นเบรกมือไฟฟ้า และมี เอ วี เอช Auto Brake Hold มาให้ในรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าราคาถูกและโปรโมชั่นและออปชั่นคุ้มค่ามากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นดีๆกันอีกรอบหนึ่งที่หน้าคลิปนะคะ นอกจากรถ เอ็ม จี ห้า รุ่น X คันนี้นะคะ จะสปอร์ตคูเป้แล้วนะคะ โปรโมชั่นดาวน์ต่ำเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษก็ได้นะคะจ๊อบจัดให้ได้หมด แต่ทุกแพ็กเกจทุกโปรโมชั่นจ๊อบจัดชุดแต่งเลือกแบบได้นะคะ และฝาท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ สายด่วนโทรหาจ๊อบที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง นะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๊อบต้องขอขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้จ๊อบด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ